สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ในคลิปนี้นะฮะ ก็จะมาขาย deck นั่นเอง แต่ก่อนจะขาย deck เรามาเปิดกล่องกันก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่การ์ดใบใหม่นะฮะ อย่าง Blob เนี่ยได้เข้ามาสู่เกม Marvel Snap ของเรานั่นเอง ซึ่ง Blob เนี่ยเป็นการ์ด 6 Energy 4 Power ที่มีความสามารถเปิดตัวรวม deck ของคุณเข้ากับการ์ดใบนี้นะ ก็คือจะได้พลังต่อสู้ทั้งหมดของการ์ดใน deck นั่นเอง แล้วก็ต่อเนื่องครับ ไม่สามารถย้ายได้นั่นเองครับ คือลงไปตรงไหนเนี่ยก็จะอยู่ตรงนั้นเลยนะ แต่ก็ถูกทำลายได้อยู่ดีนะฮะ ก็เป็นการ์ดที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับผม ในคลิปนี้ผมก็อยากได้2ใบนะคือ Living Tribunal ครับตุลาการสามหน้าของเราผมก็ยังไม่มี ก็เลยคิดว่าจะมาเปิดหา2ใบนี้นั่นเอง โอกาส 50% นะที่จะได้นะตอนนี้กล่องแรก เราก็จัดไปเลยกล่องแรกครับผม ขอละ เรียบร้อย กล่องแรกเรากลายเป็น 1,000 โทเค็นไปแล้ว ไม่เป็นไร เรามีกล่องเหลืออยู่เฟือ แต่ก็ไม่อยากจะเหมานะ ขอละ โอเค ได้ Living Tribunal มาแล้ว ก็เดี๋ยวคงจะได้มี deck Living Tribunal มาโชว์นะ ขอ Blob เลยจบๆ ขอร้อง เป็น Blob ได้ไหม โอเคครับ โอ้โหน้ำมันกล่องนี้ยังปานีเรานะฮะ เล่นไป3กล่องเท่านั้นได้การ์ดใหม่มา2ใบ โอเคสำหรับ deck ของ Blob ในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปรับชม deck กันเลยฮะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมจะใช้เล่นในคลิปนี้นะฮะ ก็เป็น deck Shuri Zero ที่เราใส่ Blob มาเสริมทีมนั่นเอง ขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเลยนะครับ ใบแรกครับเป็น Nebula นะ drop 1ครับ ที่มี1 power กับความสามารถในแต่ละ turn ที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ลงการ์ดที่นี่จะบวก2พลังต่อสู้ทำให้เป็น drop 1ที่วางทิ้งไว้ก็เก่งแล้วครับ ต่อมาครับเป็น Zero นะ1 Energy 3 power ครับกับความสามารถเปิดตัวนะ ลบล้างความสามารถของการ์ดใบถัดไป กล่าวง่ายๆว่าเรามีความสามารถที่เราไม่ต้องการเนี่ยก็ลบทิ้งไปเลย ซึ่ง deck นี้ก็จะมี Redskull นะที่ใช้ได้ดีแล้วก็มี Ebony Maw นั่นเอง ต่อมาครับ1 Energy 7 power เลยทีเดียวครับกับ Ebony Maw นะไม่สามารถลงได้หลัง turn 3แต่ก็มีความสามารถต่อเนื่องอย่างที่เราจะไม่ลงการ์ดที่ไม่ได้ด้วยนะ ก็เป็นการ์ดที่เล่นกับ Zero ได้ดีครับ แล้วก็ถ้าอยู่ใน deck เนี่ยให้ Blob กินก็ได้7 power ไปแล้วฟรีๆนะ ซึ่งแรงมากครับ ต่อมาฮะก็เป็น Armor นะไม้กันหมาชังคีนะฮะ2 Energy 3 power นะต่อเนื่องการ์ดทุกใบที่นี่ทำลายไม่ได้ ก็เราเป็น deck ตัวใหญ่นะก็กันชางชีนั่นเองครับ ต่อมาก็เป็น Invisible Woman ครับ2 Energy 3 Power กับความสามารถต่อเนื่อง เมื่อการ์ดที่ลงที่นี่เนี่ยจะไม่เปิดเผยจนกว่าจะจบเกม ถามว่า deck นี้เก่งยังไงนะ เราจะเอา Invisible Woman เนี่ยมาเล่นกับ Taskmaster นั่นเอง เล่นยังไงตอนถึงคิว Taskmaster เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ต่อมาเป็น Lizard ครับ2 G 5 Power นะ ต่อเนื่องนะลบ4พลังต่อสู้หากอีกฝ่ายมีการ์ดเต็มที่นี่ ซึ่ง Lizard ใน deck นี้ก็ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แล้วถ้ามี Blob อีกอยู่ใน deck ด้วยเนี่ย Blob ก็จะได้5 Power ตรงนี้ไปก็แรงขึ้นอีกครับผม ต่อมาเป็น การ์ดประจำ deck นะคือ Shuri นั่นเอง 4G 1 Power ครับ เปิดตัวลงการ์ดที่นี่ถัดไปเนี่ยจะบวก2ไม่ใช่บวก2คูณ2ไปเลยนะ ก็ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆไปเลยฮะเล่นกับ Redskull ก็ดีเล่นกับ Blob ก็ดีเล่นกับ Vision ก็ดีฮะ ต่อมาก็เป็น tech card อย่างชางชีฮะ 4G 3 Power เปิดตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบที่มี 10 Power นะ ขึ้นไปด้วยนั่นเอง ก็เอาไว้แก้การ์ดตัวใหญ่นั่นเองครับ มาต่อมาเป็น Taskmaster นะ 5G 0 Power กับความสามารถเปิดตัว การ์ดนี้จะมีพลังต่อสู้เท่ากับการ์ดที่คุณลงก่อนหน้า ถามว่าเก่งยังไงนะ ถ้าเราเล่นกับ Invisible Woman เนี่ย เราหมอบ Taskmaster ไว้ turn ที่ 5 turn ที่ 6 ก็เล่น Blob ปุ๊บ Blob เรากิน deck ปั๊บตัวใหญ่เนี่ย จบเกม Taskmaster เนี่ยจะไปก๊อป Blob ที่เราลงไป turn ที่ 6 นั่นเองครับ เพราะว่าจะเปิดตอนจบเกมนะทำให้ Taskmaster ก็เป็นตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งที่ได้จาก Blob เลยนั่นเองครับผม ต่อมาก็เป็น Vision ครับ 5G 8 Power ย้ายได้ถึง turn ละครั้งนะ ก็เป็นการที่เอาไว้เล่นกับ Shuri ได้ดีฮะ สามารถย้ายได้หลบชางชีได้เองนะ ไม่ต้องพึ่ง armor ต่อมาก็เป็น Redskull ครับ 5G 14 Power ฮะ ต่อเนื่องการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่นี่ทุกใบบวก2 Power นะ ก็เอามาเล่นกับ Shuri ก็จะแรงมากๆครับ ตรงบวก2พลังต่อสู้ให้อีกฝ่ายเนี่ยแทบจะไม่สนใจเลยนะ ถ้าเราได้ buff จาก Shuri มาแล้ว แล้วก็ให้ Blob กินเนี่ยก็แรงอีกเช่นกัน ใบสุดท้ายก็เป็นการ์ดใบใหม่อย่าง Blob นะ 6G 4 Power ครับ เปิดตัวรวม deck ของคุณเข้ากับการ์ดใบนี้ก็คือจะตัวใหญ่เบิ่มๆเลยถ้าใน deck เราตัวใหญ่เยอะนะ แล้วก็ตัวหนึ่งย้ายไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ อาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่ฮะตรงส่วนนี้ มาครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันนะครับผมรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เราใกล้จะ 500 sub แล้วฮะ ไปด้วยกันนะฮะ ไปรับชม gameplay กันได้เลยฮะ มาครับผม เปิดเกมนี้ location แรกออกมาเป็นนิวยอร์กนะ ย้ายมาที่นี่ turn ที่ 6 ได้ เราผ่านครับและ Blob ขึ้นมือมาแล้วฮะ หวังว่าเกมนี้เราคงจะได้เล่น Blob นะฮะ แต่เป็นแกมมาแหละครับตรงกลางนะ เราเปิดลิซ่าไปเลยแล้วกัน อาจจะต้อง เล่นมั่นใจหน่อยนะที่แกมมาแลบ เรามีชางชีเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะฮัก Strange Academy ครับย้ายไป turn ที่ 5 นะ เราอาจจะต้องเล่นเป็น armor คู่เนบูล่าไปเลยหรือเปล่าแบบนี้ ไม่ดีไหม อาจจะเล่นแค่ใบเดียวพอเอาไป armor แล้วกันฮะ turn หน้าเรายิงชางชีไปเลยนะ เพราะว่า turn ที่ 6 เป็นนิวยอร์กครับย้ายได้ จะไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าเราปล่อยให้เขาย้ายนะ เขาเป็นนาเกียฮะ เหมือนจะเป็น deck buff เซบาสเตียนชอหรือเปล่าฮะแบบนี้ ผม snap เลยนะ
Oh, snap.
แล้วก็จะเตะชางชีเขาใช้ชางชีเตะไปเลย ถ้าเขาเป็น deck buff เนี่ยเขาไม่น่าใส่ชางชีหรือเปล่า ผมเล่นมาแค่ใบเดียวฮะ turn ที่ 4 เล่นเป็นไอออนแลดฮะ และเป็นโพลาริสครับย้าย drop ต่ำนะ แต่เราไม่มีให้ฮะ turn ที่ 5 แล้วครับ ผมเล่นเป็น Redskull ใบเดียวพอแล้วกัน เขาเป็นเซราฮะแบบนี้ turn สุดท้ายเรามี Blob ปิดเกมนะ ถ้า top deck เป็น Taskmaster ก็จะดีมาก เป็นอีโบนี่มอฮะ อย่างนี้ใน deck เรามีกี่ power เอ่ย ใน deck เรามี Zero Vision แล้วก็ Taskmaster ฮะ ทำให้มีอยู่ 11 บวก 4 11 บวก 4 เป็น 15 นะ Blob ใบนี้จะ 15 power ฮะ ซึ่งแรงนะ เอาจริงๆแล้วแรงมาก เราย้ายชางชีไปใบหนึ่งแล้วกัน นิวยอร์ก ผมว่าเราชนะได้ไม่ยากฮะ กับ power บนบอร์ดเราตอนนี้นะ แรงโคตรๆ แล้วเขาเล่นมา 3 ใบฮะ Blob กิน deck ไป 55 power คิวมองเกอร์ป่าเนบูล่าฮะ ไม่เป็นไรฮะ เรามี Redskull ยืนบอร์ด แล้วเขาปิด play ด้วยดาเคนเท่านั้นนะ ผมไม่ไหว power deck เรานะแบบนี้ GG ครับผม
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผม เปิดเกมนี้เป็นบาร์นิรนามฮะ ทำให้พื้นที่เล่นหายไป1 location เลยนะ ทางซ้ายเราจะเล่นไม่ได้ฮะ เปิดตรงกลางเป็นวอลเมีย เหมือนว่าเราจะต้องเล่นอาร์เมอร์เนาะ ก็ลุยไปแล้วฮะ อาร์เมอร์กลางฮะ turn หน้าเรามีลิซ่าคอยรับ turn ที่3อยู่แล้วเนาะ turn ที่3 top deck เราได้อะไรเอ่ย เรบูเลียการ์ดไม่เปิดเผยนะ turn นี้ไม่เป็นไรฮะ เป็นวิชั่นเหรอ เอาเป็นลิซ่า ลิซ่าไหนดี ลิซ่ากลางไหม turn หน้าเราต้องเล่นเป็น Shuri ฮะ เกมนี้ Blob เหมือนจะไม่มาหรือเปล่า เรามี curve Shuri Redskull Taskmaster ที่แรงอยู่แล้วด้วยฮะ ชางชีไม่ได้ใช้ฮะ เกมนี้ ต้องดูว่าเขาเป็น deck อะไรฮะ เรายังไม่เห็นการเขาซักใบเลย เขาเล่นมาทางขวา3ใบเลยนะหนักๆ เป็นอีโบนี่มอลฮะ อาร์เมอร์ครับ และคอสโม เกือบไปแล้วฮะ โชคดีที่เรามีทัส ไม่ใช่ เรามีเรบูเลียคอยช่วยชีวิตอยู่ต้องพูดงี้ Shuri เราเลยได้แสดงผลเปิดตัวก่อนนะ อย่างนี้ Redskull เราตัวใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ทัสมันเตอร์ก๊อปก็ได้ แรงแบบง่ายๆเลยฮะ ถ้า combo Shuri ขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องเล่น Blob ก็ได้นะ ถ้าเราแรงอยู่แล้ว และทางขวาเขาคอสโมให้เราอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแพ้ เพราะเขาเปิดตัวแก้เราไม่ติดอยู่แล้วอะ เรามี Blob แต่ไม่จำเป็นต้องเล่นป่ะ ในเมื่อทัสมันเตอร์แรงกว่าฮะ เอา Zero ทิ้งไว้ทางขวาแล้วกัน เกมนี้เราชนะได้ไม่ยากนะ โอเคเขายอมแล้วครับผม GG ฮะ
ชัยชนะ
มารับชมกันต่อครับ เปิดด้วย Mojo World เลยนะ อันนี้ Mojo World เราสู้ไหวไหมอ่ะ ไม่แน่ใจฮะ ไม่รู้อีกฝ่ายมี deck อะไรเนาะ Invisible Woman ยังเล่นกับ Ebony Maw ด้วยนะ นอกจาก Taskmaster แล้ว ดูทรงน่าจะเป็น deck Loki Collector นะ ตามรูปโปรไฟล์เขาเลยครับ Danger Room ด้วย โอ้โห ชีวิตเราอะไรมันจะเศร้าขนาดนั้น เอาเป็น Invisible Woman แล้วกัน ทางซ้ายเหมือนจะต้องสู้ที่ Mojo World เนาะ ตรงกลางเป็น Danger Room ฮะ ไม่อยากเสี่ยงแล้ว Hellfire Club อีกต่างหาก เหมือนจะต้องเล่น Armor กลางครับแบบนี้ มาได้ทันเวลาพอดีฮะ Armor เราไม่อยากจะโดนยิงนะ Danger Room เราไม่ได้ตัวใหญ่เล่นจำนวนน้อยอยู่แล้ว แต่เราชอบ Hellfire Club เลยอะ แทนเมื่อกี้จะเล่น Nebula สักหน่อย ขอเป็น Shuri ได้ไหม ไม่ได้ฮะ อย่างนี้ค่อนข้างแย่แฮะ ลิซ่าทิ้งไว้ขวาน่าจะดีที่สุด ส่วนเนบูล่านี่ เล่นโมโจโวไปนี่จะมีประโยชน์ไหมอะ turn 5เราเล่นเป็น วินชั่นเนาะ Taskmaster ยังไม่ชัวร์ฮะว่าจะได้ Blob หรือเปล่า หรือเล่นเนบูล่าซ้าย แล้ว turn 5เล่น Taskmaster ซ้ายแล้วกัน เพื่อการันตีว่าชนะโมโจโวแน่นอน เป็นซิลครับ ซิลเขาได้มาจากไหนอ่ะเขาใส่มาเองวะออกมาเลยฮิวเนาะ ทีนี้เรา top deck เป็น Blob ครับ แบบนี้จะดีมากถ้าเราไม่จั่วได้ Redskull เราจะแรงมาก เรา snap ใส่เลย แล้วมาดูกันว่า Blob เราจะได้แสดงประสิทธิภาพสูงสุดหรือไม่ ในเกมที่ deck Shuri ไม่ได้ Shuri ฮะ Blob จะมาแก้สถานการณ์นั้นนะ เขาคงคิดหนักทำไมอยู่ดีๆ snap วะ deck อะไรวะ เห็นแค่3ใบ แต่เลน Taskmaster เนี่ยจะแพ้คอสโมดักนะ อันนี้ทุกคน ระวังไว้ด้วยนะ หวังว่าจะไม่ใช่คอสโมโอเค แต่ deck เขาไม่น่ามีคอสโมหรอก และ top deck ของเราว่า turn ที่6ลุ้นไม่ใช่ Redskull ได้ไหม เป็นช่างชีฮะ แบบนี้เราสวยเลยเลสไม่ใช่ Redskull Blob ฮะ Blob กินการ์ดทาง deck นะ แล้ว Taskmaster ใบนี้จะก๊อป power ของ Blob มาเอง จัดไปเลยครับ นี่ฮะ combo ที่เราตั้งใจวางไว้ จะสำเร็จผลหรือไม่ อย่าหนีได้ไหม ขอดู combo ก่อน แพ้ก็ได้แต่อยากเห็น ทางขวาเขาเป็นโนไฟขับเขาเล่น drop หนึ่งไม่ได้เนาะเขาน่าจะหวังให้ซิลย้ายไปทางขวาหรือเปล่าแบบนี้ ไฟขับทิ้งที่สายไปเดียวพอเนาะ เสมอก็ไม่เป็นไรฮะ วัด power เลนอื่นเอา เรามั่นใจว่าเลนเราแรงอยู่แล้ว Blob ฮะ กิน deck ฮะ ตัวเบิ่มเบิ่มฮะ22 power ทีเดียวฮะ6 energy และโดนคอสโมดักฮะ โอ้โห นี่แหละที่ผมบอกไปนะเมื่อสักครู่ เราจะแพ้ถ้าโดนคอสโมดักฮะ และเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ ไม่ไหวฮะ GG ครับผม มาดูกันต่อผมขอแก้มือหน่อยฮะ จากเมื่อสักครู่ turn แรก เป็นแมนชั่นสัตว์เลี้ยงนะ ไม่มีผลอะไรฮะอีบูนี่มอเราไม่เล่นอยู่แล้ว Hellfire Club ครับ แบบนี้เล่น armor ไปก่อนได้ แล้ว Blob มานะ Shuri ก็มา มี2 win condition ให้เล่นเลยนะ เป็นนิวยอร์กครับ ทางขวาสุด เล่นยังไงดี เรามี Shuri วิชั่นเล่น turn 4 turn 5อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้เล่น combo Taskmaster Blob เนาะ เพราะฉะนั้นเราเล่นเป็น Invisible Woman แล้วหมอบอีโบนี่มอไว้น่าจะดีกว่า เขาเล่นเป็น Electro ฮะ เป็น deck ramp มา turn 4-5 เรามี curve เล่นอยู่แล้ว ขอเกมนี้ Redskull อยู่ใน deck ได้ไหม ให้ Blob เรากินตัวใหญ่ๆ หัวจั่วได้นะ เป็น Taskmaster เป็นเนบูล่าเลย power น้อยๆ เป็น wave ฮะนี่เป็น wave แบบนี้ ถ้าได้ Taskmaster ก็เล่นได้นะ เป็นลิซาร์ดโอ้โห ยังไงผมก็อยากเล่นเป็น Vision มากกว่าเนาะ ถ้า top deck เป็น Taskmaster เราจะเปลี่ยน play เป็น Blob ได้ และให้ Taskmaster ก๊อปปี้ Blob ได้นะในที่สุด แต่ว่าไม่มาไง เราก็ต้องเล่น play ที่เล่นได้นะวันนี้ เขาเป็น deck ramp มาแต่เล่น wave มา turn ที่ 4 ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรเนาะ มือเขาอาจจะไม่ดีหรือเปล่าอะ ไม่เล่นตัวใหญ่มาเลย ทั้งที่เล่น Electro ไปแล้ว เป็น Blob เลยเหรอ โอ้พี่ ดูมันเริ่มเลยอะ เราก็ไม่สู้กลางดิ พี่ Blob เขาย้ายไม่ได้อยู่แล้วอะมันจะสู้กลางทำไมอะ เอาจริงเราใช้ชังชีเตะพี่ Blob ได้นะ แต่เราอยากโชว์พี่ Blob ไง deck พี่เขาก็ไม่เหลือแล้วด้วย ก่อนเราเล่น power ไง ตรงกลางเราไม่เล่น ย้ายได้ย้าย ย้าย Shuri ไป อ่ะ แบบนี้เราได้โชว์พี่ Blob ด้วย และพี่ Blob เขาย้ายไม่ได้นะนิวยอร์ก เพราะว่าต่อเนื่องอะย้ายไม่ได้ Blob เราจะ power แรงเท่าไหร่ไม่รู้ว่าแรง อ่ะ 10 เนี่ย 17 10 โอ้โห 20 กว่า เราใส่เลย เราจบเลย แค่นี้พอเลย ตรงกลางเราปล่อยพี่ Blob เขาแห้ง
นี่คือคำพิพากษาของข้า
เป็น Living Tribunal ฮะ หาร 3 19 ก็ไม่ไหวเราปะ นี่ฮะ ตามด้วยอีบูนี่มอลที่หมอบเอาไว้ GG ครับผม
ชัยชนะ
แล้วมาดูกันต่อครับผมกับเกมนี้นะ เป็น X Mansion นะ เปิดมาด้วยเทิร์นที่แรก พื้นที่แรกอะไรวะเนี่ย พูดอะไรผมเนี่ย เอาแล้วเปิดด้วย X Mansion นะตัวแรก เขาเป็น deck ธานอสนะ Space Stone เปิดมาก่อนเลยจั่ว1ใบฮะ turn ที่2ครับ เป็นวากันด้าฮะ Embassy ฮะ บวก2 power ให้การ์ดบนมือ อย่างนี้ดีนะ ดูริเวชั่นตัวใหญ่ๆเลย เป็นเจฟครับ เราเป็น Invisible Woman แต่อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่ครับ Invisible Woman เกมนี้ โอเคมีผลแล้ว ได้เล่น Ebony Maw เพราะ turn 4 5 6 เรามี curve เล่นอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราอยากจะเล่น Blob ไหม ถ้ามี Taskmaster บนมือเล่น Blob ได้นะเอาจริง เอ้า เหมือนอยากจะให้เล่นอ่ะ เพราะว่าเราเนี่ย turn 5 Blob turn 6 Taskmaster ได้ครับ แรงโคตร บอกเลย ถ้าไม่ใช่ Redskull ขึ้นมือ ครับ อะไรครับเนี่ย อย่างนี้ก็เบาดิ พี่มาทำไม ถ้าเอาแรงก็ต้องเล่นวิชั่นน่ะ เป็นโปรเฟสเอเขาปิดไปเลย เราไม่แคร์ปะ เราก็ย้ายวิชั่นแล้วก็ Taskmaster ขวาเนี่ยพอแล้ว พี่ Blob ไม่ได้โชว์อะ แต่อันนี้มันแรงกว่า เขาเป็นพี่ Blob เหมือนกันไง เด็กเขา โอ้โห 20 power จกๆ เขาไหวแล้วไหม เหมือนจะไม่ไหวนะ ทางขวาเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราแรงกว่าอยู่แล้วฮะ เป็นเด็กตัวใหญ่เนาะ ชนะแต้มห่างมาได้ครับ GG ครับผม
ชัยชนะ